ค่ะพี่บีน้องบี
เลยอ่ะเออหลายคน
<laughs> วันนี้พี่พี่บอกคำคำหนึ่งไปกับนักข่าวนะว่าเราเรียกกันว่าพี่บีน้องบีหนูก็แบบ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขามีศักดิ์เป็นพี่เขาเราก็เลยเรียกเขาว่าพี่บี <laughs> ตามศักดิ์ด้วย แค่นี้เลยมันก็เลยกลายเป็นน้องบีมันไม่ได้แบบมีความตะมูตะมิแต่เรามองว่าเอออายุห่างกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะเรียกกันว่าพี่และน้องเพื่อแบบเรียกกันตามศักดิ์ <laughs> ใช่ค่ะแค่นั้น <laughs> พี่บีน้องบีค่ะ
พี่บี๋-น้องบี๋
ค่ะพี่บีน้องบี
เลยอ่ะเออหลายคนช่วงนี้คือแบบไปไหนมาไหนคือทุกคนแซวใช่ไหม
แซวค่ะโดยเฉพาะนักข่าว
พี่ไม่เคยแซวสไมล์นะ
<laughs> เขา เขาไปบอกหนูหนูก็ยังไม่ได้เห็นสัมภาษณ์นั้นค่ะว่าแบบแต่เขาก็บอกหนูแล้วว่าวันนี้พี่พี่บอกคำคำหนึ่งไปกับนักข่าวนะว่าเราเรียกกันว่าพี่บีน้องบีหนูก็แบบ ก็โอเคค่ะเออ
อืมคือหลายอ่ะมันก็เป็นคำเรียกของเราใช่ไหมครูใช่ไหมมันมีความหมายไหมหรือว่า
คือจริงๆมันเกิดจากการที่เราว่ามันเป็นคำทั่วไปนะคะแบบเบบีบีบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขามีศักดิ์เป็นพี่เขาเราก็เลยเรียกเขาว่าพี่บี <laughs> ตามตามศักดิ์ด้วย
นี้เลย
แค่นี้เลยมันก็เลยกลายเป็นน้องบีมันไม่ได้แบบมีความตะมูตะมิแต่เรามองว่าเอออายุห่างกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะเรียกกันว่าพี่และน้องเพื่อ แบบเรียกกันตามศักดิ์ <laughs> ใช่ค่ะแค่นั้น <laughs> พี่บีน้องบี
เฮ้ยเอาจริงๆถ้าพูดถึงความรักนะคือเราเราก็ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันที่แบบเออแบบว่าอ่ะอยู่ในบ้านเดอะสตาร์กันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งในการเปิดตัวเนาะตอนนี้คือโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ เดอะสตาร์เหมือนกัน จริงๆตอนนี้โอเคนะคะคือเราอะโอเคทั้งคู่ตรงที่ว่าเหมือนเราไม่ได้รู้สึกว่าอยากให้มันแบบหวือหวาอะไรเงี้ยค่ะคือสไมล์รู้สึกว่าอยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วเราคุยกับพี่เขาเนี่ยพี่เขาก็มองเห็นอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งเรามองว่าการที่เราไม่ได้แบบเปิดตั้งแต่แรกอะมันคือการที่ว่าเออต่างคนต่างได้ลองเรียนรู้กันจริงๆว่าสุดท้ายแล้วอะเราทั้งคู่ไปด้วยกันได้แค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมันมาเปิดเนี่ยมันคือเราทั้งคู่เองก็รู้สึกว่าเออก็ถึงเวลาแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆเราแอบนอยเราแอบกลัวไหมเพราะอย่างที่รู้ว่าอ่ะเฮ้ยกั้งเขาก็มีแฟน
มีแฟนคลับ
เออปัญหาอะไรแบบเนี้ยที่มันเฮ้ยมันแบบเขาเรียกว่าคนบันเทิงอะเนาะมันจะต้องมีความ
ค่ะ
strict นิดนึงสำหรับเราคู่เราเรากลัวไหมเอ่ย
อืม คือถ้าถามถึงเรื่องว่าเรานอยไหมอะไรแบบนี้สไมล์ไม่ไม่ไม่นะคะเพราะว่าเรามองว่าจากที่พี่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยคือเขาบอกว่าแฟนคลับเขาอะน่ารักเออซึ่งเราก็เชื่อในคำพูดของเขาเพราะฉะนั้นสไมล์มองว่าทุกๆคู่ในวงการนะมันจะต้องมีคนที่จะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้อาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นข่าวออกมาบางคนอาจจะมีในจุดเล็กๆที่ว่าเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำใจแล้วเรายอมรับเพราะว่าเราอยู่ในที่ที่แสงมันลงอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็แค่ทำตัวเรา ให้มันดีที่สุดในการที่อยู่ข้างๆเขาคอย support เขาสไมล์เชื่อว่าคนรอบตัวเขาก็จะจะเห็นว่าเราแบบ support เขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอาจริงๆเราจากที่เห็นตามข่าวเนาะเราก็จะเห็นแบบเมื่อไม่นานแต่จริงๆเราคบกันมาประมาณกี่ปีแล้ว
จริงๆคือคบกันเกือบจะสองปีค่ะใช่ค่ะคือทุกอย่างมันอยู่ใน step ที่ว่ามันไม่ได้บอกว่า complete ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองฝั่งแต่ว่ามันคือการที่ว่าตัวสไมล์ตัวพี่กั้งอ่ะค่อยๆเดินไปทีละ step จริงๆมันเลยทำให้ทางที่บ้านของเราทั้งสองคนนะคะก็คือเห็นว่าเราอ่ะค่อนข้างไม่ได้ใจร้อนกับความรักครั้งนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการที่ว่าท่านก็คอยดูอยู่ห่างทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งคุณพ่อคุณแม่พี่กั้งแล้วก็ฝั่งครอบครัวเราด้วยใช่ค่ะ
อืม ก็คือเอาง่ายๆว่ารักอยู่ในสายตาผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือทุกๆก้าวเดิน
อืมอีกอย่างคือเราก็ช่วยกันเรื่องงานด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เราคบกันเนี่ยเราคุยกันว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องงานอ่ะเราจะให้เวลากับเขาเลยอย่างเช่นแบบเมื่อวานเขามีถ่ายเกี่ยวกับ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องแบบทำมีโปรเจกต์มีแบบทีมงานเยอะเราก็จากที่ปกติเราทำงานมาแล้วอ่ะสองอาทิตย์ไม่ได้พักเลยอ่ะเราก็ไปเราก็ไปแล้วเราก็ไปทำแบบทำทุกอย่างแต่งหน้ากางร่ม
อืม
ยกเก้าอี้เซ็ตผม <laughs> ทำทุกอย่างแล้วก็คุมเวลาจองร้านอาหารทำทุกอย่างให้ด้วยความที่เราตกลงกันไว้อย่างนี้ตั้งแต่แรกอะค่ะก็ทำให้เต็มที่
เฮ้ยแสดงว่าจะต่างคนต่างเต็มที่เพราะว่ากั้งก็เต็มที่กับเราด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือเรามองว่าเมื่อเมื่อเรามาเป็นคนข้างๆกันอ่ะเราจะไม่ใช่แค่เป็นคนข้างๆกันแต่เราจะเป็นเหมือนกับแขนขาหนึ่งอ่ะที่ช่วยกันเหมือนกับเหมือนกับเรามีเพื่อนสนิทคนนึงที่คอยช่วยเราทุกเรื่องเขาก็เหมือนกันที่ช่วยเราได้ทุกเรื่องโดยไม่มีเงื่อนไขใช่ค่ะ
อย่างสมัยบางทีเราถ่ายละครในป่าอย่างเงี้ย
ใช่หนูถ่ายละครหนักมากคือเขาก็จะแบบในเรื่องของว่ามีกาแฟหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่เขาน่ารักมากคือเขาก็คืออยู่อีกคอนโดหนึ่งสไมล์อยู่อีกคอนโดหนึ่งแต่ว่าทุกๆเช้าเนี่ยเขาจะกด Grab ให้เราค่ะโดยที่ตัวพอสไมล์ลงมาถึงล็อบบี้อ่ะก็จะมีกาแฟอ่ะอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือเขาจัดการเรื่องกาแฟให้เรา
เฮ้ย
ใช่
แบบว่า
<laughs> ค่ะ
อ่ะตอนนี้คือ happy เรื่องความรัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ